เล่น MV ของพี่อ๊อฟแน่นอน
แน่นอนแน่นอนกรุณาตรวจสอบหัวใจนะครับ ซึ่งในเพลงเนี่ยอ๊อฟเขาก็จะแบบว่าร้องเพลงไปนะฮะแล้วก็มีบางฉากเนี่ยที่เขาเอามือพิงกำแพง
ค่ะ พิงกำแพงพิงผนังไว้
และนี่ดูอ๊อฟหนึ่งดิ
อ๊อฟหนึ่งนี่นะเขานี่เลยยกพิงฝั่งนี้เลย
ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
ใช้มือซ้ายพิงกำแพง
ส่วนอ๊อฟสองเนี่ยพิงฝั่งตรงกันข้าม
อ๊อฟสองนี่มือขวาครับ แต่อ๊อฟนี้รู้สึกหูจะแดงนิดนึงนะครับ
<laughs> เพราะยางมันรัดยางมันรัดมาก
คิดว่าเป็นไหน อ๊อฟมือไหน
มือไหนมือซ้ายหรือมือขวาคะ
ซ้ายหรือขวานะครับพิมพ์ FJ ไปมาตามด้วยคำตอบกล่องหนึ่งหรือกล่อง2ส่งมาเลย 4242889 นะจ๊ะเพราะว่าบัตรเติมเงิน300
ค่ะ
บาทรออยู่
ใครนึกไม่ออก ไปฟัง MV เพลงนี้เลยดีกว่า
ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
ให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะกรุณาตรวจสอบหัวใจ
แล้วก็ตามด้วยหนึ่งเพลงนะครับส่วนขาดส่วนเกินจากพี่กล้วยแซม
ฮิตนะอ่ะไหนๆได้สายหรือยังคะ
ได้แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาตอบตู้ที่1หรือตู้ที่2นะมือซ้ายหรือมือขวามาดูคุณไก่ดีกว่าสวัสดีครับคุณไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไก่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพนี่เองเขตไหนอะคุณไก่
กรุงเทพเนาะ
อะไรนะคะ
เขตไหน
อยู่เขตไหนครับ
เขตลาดพร้าวค่ะ
โอ้ยใกล้ๆกัน
ลาดพร้าว
เราเป็นเพื่อนบ้านกัน
ตอนน้ำท่วมเจอไหมฮะ
เจอค่ะ
เจอใช่ไหม
อ้าวโดนเหรอ
ช่วงไหนอะช่วงไหนอะครับ ช่วงลาดพร้าวซอยไหน
ก็อยู่ หมายถึงโดนนะคะ
ใช่
ก็มาจากทางศาลอาญาแล้วก็ไหลมา
โอ้
ค่ะ
ก็เจอเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผ่านมาแล้วก็เนาะสู้ๆเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
มาเล่นเกม
วันนี้มารับโชคกันดีกว่า
รับโชคก่อน300 บาทจะได้ไหมเนี่ยตอบเลยดีกว่าว่าตู้1ตู้2ครับ
ตู้หนึ่งค่ะ
ตู้หนึ่งมือซ้ายนะ
ตู้ 1มือซ้ายนะ
ค่ะ
ตู้1มือซ้ายเพราะฉะนั้นแล้วไปดูเฉลยกันเลย
ไปดูเฉลยเลย
เย้
<laughs>
ไหนอะ
ไหนอะมือไหนอะ
ไหนอะ
ถูกไหมคะ
มือซ้ายจริงๆด้วยนี่ เป๊ะเลยรับไปเลยบัตรเติมเงินมูลค่า300
<laughs> แสดงว่าชัวร์ชัวร์
บาท
ยินดีด้วยค่ะ
แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษ
เซอร์ไพรส์อะไร
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะครับต้องบอกเลยแฟนๆดีใจด้วย วันนี้อ๊อฟมานะครับอ๊อฟตัวจริงก็มาครับคนนั้นไม่ใช่แน่ผมยาว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อยู่นี่ครับอ๊อฟ
เอาเหรอ
<laughs> เอ้า
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมทีมงานบอกผมว่าอ๊อฟมา
หลอกแฟนๆอ่ะ
ก็บอกพี่เบสนี่อ๊อฟตัวจริงเขาก็ไม่
พี่อ๊อฟเขาใส่วิกหรือเปล่าโอ้โหหนักแล้ว
เอาแล้ว
หนีเลย
เอาไม่ใช่เนี่ย
<laughs> มายืนแทนก็ได้
งงอ่ะ
<laughs>
เอาไปกันหมดแล้ว
เอาหลอกลวงเราอ่ะ
โอเค เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อเอาหายหมดเลยไปลุ้นกันต่อแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเกม
ค่ะ
CNMV ในวันนี้นะฮะกับ แฟนจ๋าใจดีใจโชคปีมะโรงนะครับ
ก็เราก็จะแจกนะคะมือถือ2เครื่องแล้วก็ Galaxy Tab อีก1เครื่องค่ะ
รางวัลใหญ่ๆก็รอลุ้นกันอย่าเพิ่งคุยกันยังไม่ออกรายการเลย